มาต่อกันที่จังหวัดสระแก้วนะคะก็ได้มีการจัดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาคสภาสังคมสงเคราะห์ เจ็ดสิบหก จังหวัดค่ะเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพร้อมทั้งจัดพิธีมอบทุนการศึกษานะคะตามโครงการชุมชนมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนผู้ยากไร้ในอำเภอเมืองสระแก้วค่ะ นายเกียรติศักดิ์จันทรานะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วพร้อมด้วยสมาชิกเหล่ากาชาดและชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสระแก้วค่ะร่วมกิจกรรมโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาคสภาสังคมสงเคราะห์ เจ็ดสิบหก จังหวัดเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีการมอบอาหารกลางวันนะคะและเครื่องอุปโภคบริโภคแก่เด็กและเยาวชนผู้ประสบปัญหาความทุกข์ยากเดือดร้อนและผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นพิธีมอบทุนการศึกษาตามโครงการชุมชนมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนผู้ยากไร้อำเภอเมืองสระแก้วจำนวน สิบแปด โรงเรียนด้วยกันจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบ คนค่ะก็จะเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้นนะคะ สี่แสนสี่หมื่น บาทให้กับนักเรียนที่ขาดขาดแคลนทุนทรัพย์โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้าจังหวัดสระแก้วนั่นเองค่ะ